สวัสดีค่ะ มัดนักวิชาการฟิสิกส์จากบริษัท GAMMACO ค่ะ วันนี้มัดจะมาสาธิตการติดตั้งชุด Air Track นะคะ หรือว่าชุดทดลองรางลมที่ไร้แรงเสียดทานนะคะ ในชุดประกอบด้วยหลักๆก็คือราง Air Track ยาว สอง เมตรค่ะ ปั๊มลม แล้วก็ timer ค่ะ หลังจากที่เราแกะกล่อง Air Track ออกมาใช่ไหมคะ เราจะสังเกตว่ามีรถทดลองนะคะ ขนาดไม่น้อยกว่า สามสิบ เซนสองคัน ขนาดไม่น้อยกว่า ยี่สิบ เซนอีก สองคันนะคะ โดยแต่ละคันเนี่ยบรรจุอยู่ในกล่องกันกระแทกแบบนี้เลย กันกระแทกกันรอยแบบนี้นะคะ ทั้งสี่คันเลย อันนี้มาแกะออกมาเป็นตัวอย่าง แล้วก็บริเวณปลายรางนะคะ ที่เป็นโฟมที่ห่อหุ้มปลายรางเนี่ย มันจะมีช่องเก็บกล่องอุปกรณ์แบบนี้อยู่สองกล่อง อีกอันหนึ่งนะคะ จะเป็นขาตั้ง มีอย่างนี้หนึ่งชุด ก็ให้แกะออกมานะคะ แล้วสังเกตว่ามีเป็นขาคู่แบบนี้หนึ่งอัน แล้วก็จะมีขาเดี่ยวที่ตรงกลางหนึ่งอัน ที่ขาตั้งเนี่ยจะมีสามชิ้นนะคะ ส่วนกล่องอุปกรณ์จะเป็นเซตกันชนแบบนี้นะคะ สปริง หกตัว แล้วก็มี bumper มีมวล มีขาจับโฟโตเกต แล้วก็มีตัวรองนะคะ ให้ขาตั้งมันสูงขึ้น ส่วนอีกชุดหนึ่งจะเป็นแบบนี้ ก็จะมีการชนแบบยืดหยุ่นกับไม่ยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็เป็นแถบสำหรับตัดโฟโตเกตนะคะ มวล สามสิบกิโลกรัมแบบนี้ วิธีการติดตั้งขา Air Track นะคะ เมื่อเราหงายราง Air Track ขึ้นมาเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีให้ติดตำแหน่งของขาเนี่ยสองข้างนะคะ ด้านแรกจะเป็นอย่างนี้ เป็นรูเฉยๆเนี่ยสำหรับติดตั้งขาเดี่ยวนะคะ ส่วนอีกด้านนึงเนี่ยจะมีน็อตมาให้แบบนี้นะคะ สำหรับติดตั้งขาคู่ อ่ะ แล้วเราก็เอาขาที่เขาให้มาเนี่ยแบบนี้นะคะ ให้หมุนตัวนี้ออก เอาขากลางออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ถอดออกมาแบบนี้ จากนั้นก็ให้เอาใส่กลับคืนไป แล้วก็เอามาใส่ที่ตำแหน่งขาเดี่ยว โดยที่ให้จุกสีดำเนี่ย ลงด้านล่างนะคะ ส่วนตำแหน่งขาคู่เนี่ยเราก็จะใช้ไขควงนะคะ ไขน็อตออกมาก่อน แล้วก็ใส่ขาลงไป โดยที่ให้ที่เป็นเหล็กเนี่ยลงด้านล่างนะคะ ก็ใช้ไขควงทำให้มันแน่นขึ้นก็ได้ โอเค เมื่อเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราลองวางแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ โดยที่ด้านขาเดี่ยวเนี่ยจะมีแค่ขาเดียวโดยเอาสีดำลงข้างล่างนะคะ ส่วนด้านขาคู่เนี่ย จะเป็นแบบนี้โดยเอาตัวน็อต ลงด้านล่าง สำหรับการติดตั้ง photo gauge นะคะ ก็คือในกล่องอุปกรณ์เนี่ยมันจะมีตัวน็อตให้มาจะเป็นแบบนี้ ให้เราคลายน็อตออกเล็กน้อยนะคะ ให้มันมีช่องว่าง จากนั้นสังเกตตรงบริเวณปลายรางทั้งสองข้างเลยเนี่ย มันจะมีช่องกลมๆแบบนี้ ให้เราเอาหัวน็อตเนี่ยใส่เข้าไป ปึ๊บ มันก็จะกลายไปอยู่ในรางแบบนี้ ให้ใส่ไปสองตัวนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ไปสองตัวเนี่ย photo gauge เรามีสองตัวมันก็จะอยู่นี้ สามารถปรับระดับได้ทั้งรางเลย จากนั้นในอุปกรณ์อีกกล่องหนึ่งนะคะ จะมีตัวขาจับ photo gauge แบบนี้ ก็ให้เราเอาออกมา แล้วก็เอานี้เสียบเข้าไป แล้วก็ไขให้แน่น ก็จะได้เป็นขา photogate ค่ะสำหรับตัว Set Timer นะคะ ตัวนี้จะแสดงตัวเลข หก ตำแหน่งนะคะ ตามนี้เลยบนหน้าจอ จากนั้นก็จะมีอีก สิบ ฟังก์ชันให้เลือกใช้งานกันด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยจะมีปุ่ม power on off นะคะ อันนี้จ่ายไฟ แล้วก็มี photogate ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง แล้วก็ช่อง output แล้วก็ magnetic terminal นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ในชุดเนี่ยยังประกอบด้วย อะแดปเตอร์ แล้วก็ที่ปล่อยแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ แล้วก็ photogate ให้ สอง ตัว อันดับแรกเนี่ยเราก็จะมาเริ่มจากตัวอะแดปเตอร์นะคะ ให้ใส่เข้าไปที่ช่อง ดี ซี เก้า โวลต์ตรงนี้ จากนั้นตัว photogate นะคะ ของเราเนี่ยจะเป็นแบบ ยู เอส บี แบบนี้ ด้านหนึ่งเนี่ยมันจะมีแถบนำไฟฟ้า ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะจะไม่มี จะเหมือนกันทั้งสองตัวเลย จากนั้นเราก็เอาตัวนี้นะคะ มันจะสังเกตได้ว่าข้างในเนี่ยมันจะมีแถบนำไฟฟ้าเหมือนกันที่เป็นขีดขีด อันนี้ก็มีขีดขีด ก็เอาด้านขีดขีดใส่กับขีดขีด ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็เอาด้านที่เป็นขีดขีดใส่กับด้านขีดขีดอย่างนี้ แล้วก็กำหนดตัวไหนเป็นตัว พี หนึ่ง หรือว่า พี สอง ก็ได้นะคะ มาจะ อันนี้เนี่ยมาจะให้ตัวสีเขียวเนี่ยเป็น พี หนึ่ง แล้วก็ตัวสีดำนะคะ เป็น พี สอง ส่วน อิเล็กโทรแมกเนต นะคะ ก็ใส่ตรงนี้ แต่ว่าในชุดในชุดของ AirTag เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องถอดออกก็ได้นะคะ ถ้ามัดเสียบปั๊บ ปึ๊บ แล้วก็เปิดการทำงาน อย่างนี้นะคะ มาดูข้างหน้า อ่ะ ข้างหน้าเนี่ยมันก็จะแสดงเป็นตัวเลขแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะมาลอง test การทำงานของ photogate ดูนะคะ ลอยให้เอานิ้วเนี่ยลองตัดผ่าน photogate ก็จะสังเกตว่าเมื่อมีวัตถุมาบังแสงไฟนะคะ มันก็จะแสดงเวลาแบบนี้ ถ้าเราบังนานเนี่ยมันก็จะค่านาน แต่ถ้าเกิดเราแป๊บเดียวค่ามันก็จะขึ้นน้อยนะคะ แสดงว่าตัวนี้ทำงานปกตินะคะ ต่อไปตัวนี้ โอเค ทำงานปกติ ถ้าสมมติว่าเราตัดแล้วปุ๊บ ตัวเลขไม่ขยับนะคะ แสดงว่าเราอาจจะเสียบขั้วที่เป็น ยู เอส บี เนี่ยผิดด้านค่ะ ในชุดของปั๊มลมนะคะ ที่ให้มาเนี่ยมันก็จะเป็นปั๊มลมลักษณะนี้ แล้วก็มีสาย power มา แล้วก็มีท่อลมนะคะ การติดตั้งก็คือเอาสาย power นะคะ จ้ำลงไป นี้ แล้วก็ท่อลมด้านไหนก็ได้ อ่ะ เรียบร้อย เสร็จ อ่ะ ต่อไปบริเวณที่ราง Air Track นะคะ มันจะมีแบบนี้อยู่ ก็ให้เปิดฝาออกก่อน จากนั้นก็เอาท่ออีกด้านหนึ่งนะคะ ใส่เข้าไป เสร็จแล้ว โอเค สำหรับการติดตั้งตัว glider นะคะ หรือว่ารถทดลองเนี่ย มันก็จะมีอุปกรณ์แบบนี้เหมือนเดิมเลยที่ให้มาในชุด มันเป็นอเนกประสงค์มาก เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ คลายน็อตออกนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป จากนั้นก็ใส่ flag อันนี้เอาไว้สำหรับบังแสงของ photogate นะคะ มันจะได้บันทึกเวลาให้เรา จากนั้นหมุนให้แน่น เราสามารถเพิ่มมวลเข้าไปได้นะคะ วิธีการเดิมก็คือคลายน็อตออกเล็กน้อย แล้วก็ใส่เข้าไปในรถเหมือนเดิม แล้วก็อาจจะ add มวลสัก ห้าสิบ ยี่สิบห้า กรัม ห้าสิบ กรัมนะคะ ใส่เข้าไป ก็จัดให้มันแบบสมดุลหน่อย อันนี้เดี๋ยวมาจะทดลองเรื่องการชนให้ดูนะคะ ก็คือสำหรับการติดตั้งก็คือเอา glider สองตัวนะคะ วางแบบนี้ โดยให้แผ่นที่เอาไว้สำหรับบังแสงเนี่ยอยู่ด้าน photogate ลองเปิดรางลมดูนะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันวิ่งได้ เห็นไหมคะ แต่ว่ามันชน photogate ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับ photogate ให้ต่ำลง ลองเปิด timer ด้วย อ่า เวลาที่เราเอารถขึ้นมาไว้บนรางแล้วใช่ไหมคะ เราเปิดลมเนี่ย จะเห็นว่ารถเนี่ยมันจะวิ่งเสมือนแบบไร้แรงเสียดทานเลย แบบนี้ แล้วพอเมื่อวิ่งผ่านตัด photogate เนี่ย จะเห็นว่าค่าเวลาเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป แบบนี้ ถ้ารถวิ่งชน photogate ก็ให้ปรับเลื่อน photogate ลงมา ให้มันให้รถมันวิ่งผ่านไปได้ แบบนี้ ถ้าชนกันนะ มันจะลองใช้ option นี้นะคะ สปริง
ขอดูหน่อยทำอะไร
เสียบด้านข้าง ของรถแบบนี้ แล้วเวลาที่น้องชนกัน การชนจะกระเด้งชน แต่ว่าการชนเนี่ย มาแนะนำให้ใช้สปริงอีกสองตัวนะคะ ติดที่ปลายรางทั้งสอง ถ้าไม่งั้นเนี่ยรถเวลาที่มันไปปลายรางเนี่ยมันจะกระแทก แล้วก็ติด อ่ะ คราวนี้พอเราลองวิ่งชนกันดูนะ สำหรับต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาจะสาธิตเรื่องการชนให้ดูนะคะ การชนเนี่ยให้เราติดสปริงไว้ที่นี้นะคะ หรือว่าจะใช้ตัวที่เป็นแบบนี้ก็ได้ ถ้าตัวแบบนี้ก็คือที่ติดปลายสองข้าง รถที่มันมาชนกันมันก็จะติดกันไป แต่ถ้าเกิดเป็นสปริงก็คือจะเด้งแล้วก็แยกออกจากกัน อืม จากนั้นก็ให้ติดสปริงที่ปลายรางทั้งสองข้างนะคะ แบบนี้ นี้ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ย เวลาที่รถเป็นโลหะใช่ไหมคะ ถ้ามาชนสปริงเนี่ยมันก็จะได้เด้งออก แต่ถ้าไม่งั้นเนี่ยรถมันก็จะชนกับตรงนี้เลย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นโลหะ ตรงนี้ก็โลหะ เดี๋ยวจะเกิดรอยของอุปกรณ์ ด้านนั้นก็เหมือนกันนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันติดปลายสปริง ฟังก์ชันการชนนะคะ ให้มากดเลือกที่โหมด เราสังเกตว่าตัวไฟเนี่ยมันจะเลื่อน ให้เลือกฟังก์ชันการชนหรือว่า collision นะคะ แบบนี้ Photogate เนี่ยจะแสดงตัว timer เนี่ยจะแสดง พี หนึ่งสาม พี สองสาม นะคะ โดยที่จะเริ่มจาก พี หนึ่งหนึ่ง ก่อน แล้วก็ พี หนึ่งสอง พี สองหนึ่ง พี สองสอง พี หนึ่งสาม แล้วก็ พี สองสาม นะคะ หมายความว่า พี หนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็คือตัดรถวิ่งผ่าน photogate ตัวที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งนะคะ พี หนึ่งสอง คือผ่าน photogate ตัวที่หนึ่ง ครั้งที่สอง พี สองหนึ่ง คือผ่าน photogate ตัวที่สอง ครั้งที่หนึ่ง พี สองสอง คือผ่าน photogate ตัวที่สอง ครั้งที่สอง พี หนึ่งสาม คือผ่าน photogate ตัวที่หนึ่ง ครั้งที่สาม ส่วน พี เอ่อ สองสาม ก็เหมือนกันนะคะ คือผ่าน photogate ตัวที่สอง ครั้งที่สามค่ะ เดี๋ยวมาจะสาธิตให้ดูว่ามันผ่านยังไงนะคะ ก็คือในรถเนี่ย การชนเนี่ยต้องใช้รถสองคันใช่ไหมคะ ถ้ารถวิ่งมาแบบนี้ ปึ๊บ มาชนกันตรงกลาง อันนี้ก็คือการผ่าน photogate ตัวที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง ผ่าน photogate ตัวที่สอง ครั้งที่หนึ่ง ชนกันปึ๊บ เสร็จแล้วรถแยกออกจากกัน มันก็จะผ่าน photogate ตัวที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ผ่าน photogate ตัวที่สอง ครั้งที่สองนะคะ ถ้าคันนี้หยุด แล้วก็แต่ว่าคันนี้เด้งกลับมา ก็คือการ พี หนึ่งสาม เนี่ยก็จะเป็นศูนย์ เพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้เด้งผ่านมาตัดครั้งที่สาม ส่วน พี สองสาม เนี่ยก็จะมีค่าขึ้นมาเนื่องจากว่ารถเนี่ยเคลื่อนที่ผ่าน photogate ตัวที่สอง ครั้งที่สาม อารมณ์แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเราจะลองทำการชนให้ดูนะคะ ตอนนี้ค่าทุกอย่างเนี่ยจะเป็นศูนย์หมดเลย ก็คือชนกันปุ๊บมาจับตัวที่หนึ่งไว้ อ่า อันนี้ก็คือตัด photogate ตัวที่สองครั้งที่สาม เรามาดูค่ากัน พอได้เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เครื่องเนี่ยมันก็จะ run เวลา พี หนึ่งหนึ่ง มีเวลาเท่าไหร่ พี หนึ่งสอง เท่าไหร่นะคะ สองหนึ่ง อันนี้ สองสอง ส่วน พี หนึ่งสาม เนี่ยจะเป็นศูนย์ เห็นไหมคะ เนื่องจากว่าไม่มีการเคลื่อนที่ผ่าน photogate ตัวที่หนึ่ง ครั้งที่สาม เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมัดจับรถคันนี้ไว้ อืม เพราะฉะนั้นก็จะแสดงค่าเป็นศูนย์เท่านั้นเอง ชุด Air Track ตัวนี้นะคะ ก็เอาไว้เป็นอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนในห้องเรียนนะคะสำหรับการทดลองเรื่องกฎของนิวตันนะคะ กฎข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง กฎอนุรักษ์โมเมนตัม การชนแบบยืดหยุ่น การชนแบบไม่ยืดหยุ่นนะคะ ด้วยรางที่เป็นลมนะคะทำให้การเคลื่อนที่เนี่ยเสมือนไร้แรงเสียดทานเลยนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ มัดก็ได้สาธิตการติดตั้ง Air Track นะคะ รวมถึงฟังก์ชันการชนของ Digital Timer ตัวนี้ด้วยนะคะ หากท่านไหนมีข้อสงสัยหรือว่าสนใจเกี่ยวกับอุปกรณ์ชุดนี้สามารถติดต่อได้ทางบริษัท GAMMACO ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้มัดขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด